เกิดชาติหน้าขอเป็นคนไทยค่ะ ฝรั่งระบายความในใจทำไมถึงไม่ชอบประเทศตัวเอง
มัน ฝรั่งมันไม่รู้มันเป็นอะไรอยู่ในสมองนะ มันแค่สวัสดีครับยิ้มนิดหน่อยไม่ได้ไม่ได้ฝรั่งไม่ได้นะฝรั่งมีอะไรอยู่ในสมองผมไม่รู้นะผมเป็นฝรั่ง
ชาวต่างชาติคนนี้นะคะ เขาพูดว่าเกิดชาติหน้าเนี่ยอยากจะเป็นคนไทย เป็นความในใจของเขานะคะ ฝรั่งที่ได้เมียไทยค่ะ มาอยู่ประเทศไทยจนประทับใจวัฒนธรรมของไทย กลายเป็นว่าพอกลับประเทศไปนะคะ ไปบ้านตัวเองค่ะ รู้สึกว่าไม่เข้าใจความคิดของคนในประเทศตัวเองซะแล้ว เรื่องราวจากเจ้าของบัญชีโซเชียล อันเดร รีเบอร์เวิร์ดค่ะ ที่ได้มาใช้ชีวิตอยู่ในเมืองไทยค่ะตอนนี้นะเขาก็เริ่มพูดภาษาไทยได้แล้วนะคะ แล้วก็ชอบนำเสนอคอนเทนต์เล่าเรื่องสนุกๆอยู่เสมอค่ะ บางคลิปเนี่ยก็จะเห็นว่าเขามีความสุขนะคะ ม่วนจอยเข้ากับผู้คนในท้องถิ่นได้เป็นอย่างดีค่ะ จนกระทั่งถึงเวลาจะต้องกลับบ้านเกิดเมืองนอนค่ะ เขาก็ออกมาบอกก่อนเดินทางนะคะ เขาบอกว่าประเทศของผมอ่ะ ผมต้องกลับประเทศของผม แต่ประเทศของผมเนี่ยมันไม่ใช่บ้านผมนะ เพราะบ้านของผมคือประเทศไทยค่ะ
สวัสดีครับทุกคนผมกลับประเทศแล้วครับประเทศนะไม่ใช่บ้านเพราะว่าบ้านของผมเป็นเมืองไทย ผมรักเมืองไทยแล้วก็รัก คนไทยด้วยครับ ผมอยากบอกทุกคนที่มันตามหาผมที่กดไลค์ผมขอบคุณมากครับนะ ผมเล่น TikTok ที่นู่นด้วยครับนิดหน่อยนิดหน่อยขอบคุณมากครับสวัสดีครับทุกคน
จากนั้นค่ะเมื่อเขากลับไปบ้านเกิดเมืองนอนตัวเองนะคะ ที่เยอรมันค่ะ เขาก็ทำอีกคลิปหนึ่งออกมาเปิดใจค่ะ ถึงเหตุผลว่าทำไมเขาถึงไม่ชอบประเทศของเขานะคะ เล่าเหตุการณ์เอาไว้นะคะ เขาบอกว่าสมัยที่เขาอยู่เมืองไทยเนี่ย ตอนเขาอยู่เมืองไทย เขาจะติดมากเลยไอ้คำพูดที่ว่าสวัสดีครับ สวัสดีครับ ไปไหนก็สวัสดีครับ ที่เมืองไทยเนี่ยอันเนี้ยมันก็เป็นเรื่องธรรมดาใช่ไหม ทุกคนก็จะตอบรับกลับมาว่าสวัสดีครับพอไปอยู่ที่ประเทศของเขาค่ะ ระหว่างที่เขาออกไปเดินเล่นในเมืองนะคะ เขาก็ลืมตัวนึกว่าอยู่ประเทศไทย ด้วยความชินเนาะ เขาก็พูดทักทายไปบอกว่าสวัสดีครับ เหมือนกันกับตอนที่อยู่ประเทศไทยเลย แต่ว่าปฏิกิริยาที่ได้นะคะ ก็เป็นอย่างในคลิปนี่แหละค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้ผม บอก ทุกคนทำไมผมไม่ได้ชอบประเทศของผม วันนี้ผมไปกินข้าวแล้วก็ไปเดินนิดหน่อยอยู่ในเมือง แล้วก็ผม ชอบพูดสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ที่เมืองไทยอันนี้มันธรรมดาทุกคนมันตอบสวัสดีครับแล้วก็มีคนยิ้ม ที่ประเทศผมพูดเนาะผมลืมผมอยู่ประเทศผมแล้ว แล้วก็เวลาผมสวัสดีครับสวัสดีครับมันมองมัน มีอะไรไหมอะไรวะ มัน ฝรั่งมันไม่รู้มันเป็นอะไรอยู่ในสมองนะ มันแค่สวัสดีครับยิ้มนิดหน่อยไม่ได้ไม่ได้ฝรั่งไม่ได้นะฝรั่งมีอะไรอยู่ในสมองผมไม่รู้นะผมเป็นฝรั่ง
นี่แหละค่ะเขาก็เลยออกมาตั้งคำถามนะคะว่าฝรั่งเนี่ยมันมีอะไรอยู่ในสมองก็ไม่รู้ ซึ่งเขาก็เป็นฝรั่งเหมือนกันนะคะเขาบอกว่าก็แค่ผมพูดว่าสวัสดีครับ แค่พูดคำนี้แล้วก็ยิ้มให้กันนิดๆหน่อยๆมันจะเป็นอะไรมันจะเป็นอะไรถึงทำไม่ได้ผมมาเป็นฝรั่งนะแต่ว่าถ้าเกิดใหม่ได้อีกทีก็อยากจะเป็นคนไทยจริงๆโดยคนไทยหลายๆคนที่ได้ดูคลิปนี้ค่ะเขาก็เข้ามาขอบคุณนะคะบอกว่าแหมตอนนี้คุณเป็นคนไทยแล้วล่ะแต่ว่าไอ้ท่าอีฝรั่งเนี่ยคนไทยนะคะเขาเข้ามาเม้นบอกว่าท่านี้นี่มันโดนเส้นจริงๆเลยขำมากๆเลยมีคนเข้ามาเม้นแทนใจคนไทยนะคะบอกว่าคุณพูดภาษาไทยได้ชัดเจนมากและนิสัยของคุณจากที่ฉันฟังเนี่ยรายละเอียดที่คุณเล่าทั้งหมดฉันรักคุณที่คุณเป็นแบบนี้แหละขอบคุณที่รักประเทศไทยสรุปว่าคุณอันเดรนะตอนนี้ไม่ค่อยได้ทำคลิปตลกๆออกมาแล้วนะคะเพราะว่าพอกลับบ้านเกิดเมืองนอนเขาไปเนี่ยไม่มีอารมณ์จะทำค่ะคลิปท้ายๆเนี่ยเขาบอกเขาไม่มีอารมณ์จะทำคลิปตลกๆเลยเหมือนที่เคยทำออกมาให้ดูเมื่อก่อนเนี้ยตอนนั้นน่ะอยู่ในประเทศไทยหมดถึงทำคลิปตลกออกมาได้เขาค่อนข้างหงุดหงิดกับผู้คนที่เมืองของเขานะเพราะว่าเจอแต่คนขี้บ่นฝรั่งนี่ขี้บ่นขี้หัวเสียบ่นไปได้ทุกเรื่องแล้วก็ยังบอกว่าผมคิดถึงเมืองไทยก็เข้าใจแล้วค่ะว่าถ้าเกิดว่ารอบข้างเนี่ยบรรยากาศมันไม่ม่วนจอยเนาะจะเอาอารมณ์ที่ไหนมาทำคอนเทนต์ตลกได้งั้นเรามาดูคลิปม่วนๆ in Thailand ของเขาปิดท้ายกันดีกว่าค่ะจะได้เป็นการตอบคำถามไปด้วยว่าทำไมถึงรักประเทศไทยได้ขนาดนี้